สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อาจารย์หนานต่อยกลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วครับผมแหนแดงครับแหนแดงแหนแดงเลี้ยงวัวครับท่านผู้ชมครับ เป็นยังไงครับท่านผู้ชมวันนี้ ในพื้นที่จังหวัดน่านนะครับ อากาศตอนเช้าร้อนตอนเอ้ยไม่ใช่ตอนเช้าอากาศค่อนข้างเย็น ตอนกลางวันอากาศร้อนถึงร้อนมากครับท่านผู้ชม วันนี้ก็จะชวนท่านผู้ชมนะครับมา คิดหาวิธีการในการลดต้นทุนการเลี้ยงวัวนะครับ ด้วยการหาวัตถุดิบในท้องถิ่นที่ พอมีนะครับ โดยเฉพาะช่วงนี้ช่วงฤดูแล้งครับท่านผู้ชมโอ้โหหญ้ามัน เหี่ยวทั้งแห้งทั้งตายครับท่านผู้ชมวัวของเราจะกินอะไรล่ะครับนะครับ ทุกๆปีเนี่ยผมจะพยายามสรรหาไอ้พวก อะไรต้นข้าวโพดสับ ต้นข้าวโพดต้นกล้วยหมักอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ฟักทองหมัก ของพวกเนี้ยนะครับ ก็ผมก็ผ่าน การหาวัตถุดิบอาหารในท้องถิ่นมาก็เยอะแยะมากมายพอสมควรนะครับ แล้ววันนี้ผมก็มีของเล่นใหม่ของทดลองใหม่ครับท่านผู้ชมนะครับ อาจจะใหม่สำหรับผมแต่เก่าสำหรับใครหลายๆคนนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับมาแชร์กันนะครับท่านผู้ชมครับแหมแดงนี่ไม่ใช่แหนแดงนะครับ อะซอลล่าไมโครฟิลล่านะเป็นยังไงดู ครับฟูฟ่อนเลยครับท่านผู้ชมนะครับ ในกระมังเนี่ยผม เลี้ยงไว้นะครับ ผมใส่แค่กำมือเดียวนะครับ2อาทิตย์ผ่านไปมันเต็มกระมังแล้วครับท่านผู้ชมนะครับ2อาทิตย์ผ่านไปนะครับ เต็มกระมัง ตอนที่ผมนำมาเพาะมาเลี้ยงเนี่ยใส่ไปแค่ไม่ถึงกำมือหยิบมือนิดๆนะครับ เลี้ยงด้วยขี้วัวนั่นแหละครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ท่านผู้ชมครับมันมีโปรตีนประมาณ 30% ด้วยกันนะครับ 30% นี่มันมากกว่าหญ้าหวานอิสราเอลอีกนะครับ แล้วก็ ผมว่ามันจัดการง่ายเลี้ยงง่ายนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ5กะละมังได้1กิโลครับท่านผู้ชม5กะละมังได้1กิโล หากเราเลี้ยงวัวสัก2ตัว3ตัวเนี่ย ก็วันหนึ่งก็สัก 10-15 กะละมัง ใช่ไหมล่ะครับ 10-15 กะละมังก็โอ้โปรตีนมันสูงไงครับ แล้วก็เสริมด้วยฟางซะนะครับ ก็อยู่ได้นะครับโหอาหารโดยทั่วไปมี12 16 18 21% อย่างเงี้ยไอ้นี่มันเล่นไป 30% นะครับท่านผู้ชม เราก็แค่เสริมพวกฟาง ผมว่ามันน่าจะอยู่ได้นะครับ น่าจะอยู่ได้หลายๆฟาร์มหลายๆคนหลายๆ หลายๆท่านนะครับเขาทดลองนำไปให้วัวกินโอ้โหกินดิบกินดีเลยนะครับแต่ผมยังไม่ได้ทดลองนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะรอให้มันได้เยอะๆกว่านี้นะครับแล้วผมจะ ถ่ายทำมาให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมกันนะครับ แรกๆเขาบอกว่าให้ผสมกับ พวกรำหรือพวกอาหารข้นบ้างนะครับมันก็จะช่วยให้วัว กินนะครับแรกๆบางตัวอาจจะไม่กินนะครับแต่ว่าพอผสมกับรำกับอาหารข้นแล้วเขาบอกว่านะครับมันกินดีมากด้วยนะครับหลังจากนั้นเราก็สามารถที่จะให้เฉพาะ พวกแหนแดงนี้ก็ได้นะครับมันเป็นอาหารวัตถุดิบที่แม่มันขยายได้ดีได้ง่ายได้เร็วนะครับใครมีบ่อนะครับหรือใครจะใช้ ผ้ายางดำมาคลุมทำเป็น สระเล็กๆนะครับ โดยที่ไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะครับใส่น้ำประมาณ 10 ถึง 20 เซนติเมตรก็อยู่ได้แล้วนะครับหรือใครมีสระแบบสระเก่าๆที่ ยังไม่ได้ปล่อยปลานะครับแล้วก็มีน้ำ พอสมควรอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะนำไปปล่อยไปเลี้ยงได้อย่างของผมเนี่ยผมทดลองไว้นะครับ ประมาณ ถ้ารวมกับไอ้อ่างบัวก็น่าจะ50กระถาง50ใบนะครับ เดี๋ยวจะลองดูเพราะว่าผมก็เลี้ยงทั้งวัวทั้งไก่ทั้งปลานะครับนำความก้าวหน้ามาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันนะครับวันนี้วันเด็กครับก็เลยไม่ได้นำแหนแดงไปให้วัวหรือให้ไก่จะพาลูกสาวไปเที่ยวลูกสาวลูกชายไปเที่ยวกันนะครับ ก็นำสาระนำ แนวทางนะครับอาหารวัตถุดิบที่ ผมคิดว่า คุณภาพสูงแต่ต้นทุนต่ำมาฝากท่านผู้ชมนะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมนะครับผม แหนแดงอาซาล่าไมโครฟิลล่าผมซื้อมากิโลกรัมละ50 บาทนะครับสามารถขยายได้เยอะแยะมากมายแบบนี้ผมว่าน่าจะคุ้มลองทดลองดู <laughs> เป็นยังไงนะครับ ทดลองดูครับท่านผู้ชมครับไม่งั้นท่านผู้ชมก็ลองไป search ดูนะครับแหนแดงอาซาล่าไมโครฟิลล่า หรือแหนแดงไมโครฟิลล่านะครับ คุ้มผมว่าน่าจะคุ้มนะครับ ผมจะ ให้วัวให้ไก่ให้ปลา แหม ก็นำบรรยากาศนะครับนำข้อคิดวิธีคิด เรื่องวัตถุดิบอาหารมาฝากท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับผม